สวัสดีครับ คุณกำลังรับฟังซีรีส์ทำไมผมเชื่อพระเจ้า ตอนนี้เป็นตอนที่ 27 นะครับ ขอทบทวนคลิปก่อนหน้านิดนึง ในคลิปก่อนหน้า พี่นนท์ก็พาผมไปเยี่ยมชมกิจการขายส่งนมโยเกิร์ตและอาหารทะเลแช่แข็ง ขณะที่ลิต้าก็เข้าครัวไปช่วยพี่จอยทำอาหารเย็น เพื่อเลี้ยงข้าวสมาชิกที่จะมาร่วมกลุ่มเซลล์ในคืนวันพฤหัส พี่นนท์ก็ได้เล่าให้ผมฟังถึงปัญหาวิกฤตที่ทำเอาธุรกิจของเขาเกือบจะพัง ก็คือจู่ๆเจ้าคอมเพรสเซอร์ตัวใหญ่มันก็น็อกกระทันหัน และพี่นนท์ก็ได้เป็นพยานว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนมุมมองต่อปัญหาให้แก่เขาและภรรยา ว่าปัญหามันก็คือข้อสอบ และพระเจ้าก็เป็นติวเตอร์ช่วยให้สอบผ่าน เพื่อเลื่อนชั้นเติบโตในความเชื่อในความหวังและในความรัก พี่นนท์สรุปให้ฟังว่า องค์ประกอบ3สิ่งนี้เป็นเสาหลักของชีวิตคริสเตียนที่จะให้ตั้งมั่นคงอยู่ได้ แม้จะเจอมรสุมพายุของปัญหาจู่โจมเข้ามา คริสเตียนก็จะไม่ล้ม ถ้าองค์ประกอบ3สิ่งนี้แข็งแกร่งมั่นคง และองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดก็คือความรัก รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เพราะถ้าไม่มีความรัก มีแต่ความเชื่อและความหวังแล้ว มันก็จะไม่ถือว่าเป็นคริสเตียนเลยนะครับ ถ้าคุณเอาแต่ใช้ความเชื่อและความหวังในพระเจ้า เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองฝ่ายเดียว แบบนี้คือการเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่คริสเตียนแท้จะโฟกัสที่พระเจ้า จะให้พระเจ้าเป็นศูนย์กลางในทุกสิ่งครับสำหรับพี่นนท์เขาสอบผ่านวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตครั้งนั้นมาได้ พระเจ้าได้แสดงให้เขารู้ว่า ความรักที่เขาเคยมีให้กับลุงสมที่เป็นเจ้าของโรงน้ำแข็ง แม้จะดูเล็กน้อย คือการแบ่งปันส่งนมและโยเกิร์ตไปให้แกทานฟรีบ่อยๆ เพราะเป็นห่วงและสงสารแก โดยพี่นนท์ก็ไม่ได้คาดหวังว่าแกจะต้องตอบแทนอะไร และก็ไม่ได้คาดหวังว่าพระเจ้าจะต้องอวยพรเขาด้วย นี่ก็คือความรักแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็ได้ใช้ความรักที่แบ่งปันสิ่งของเล็กๆน้อยๆก็คือนมและโยเกิร์ตนี่แหละครับ กลายเป็นย้อนกลับมาช่วยให้ธุรกิจใหญ่ของพี่นนท์ไม่ล้ม เรื่องที่พี่นนท์เล่าให้ผมฟังทำให้ผมได้เริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า พระเจ้าองค์นี้ไม่ใช่เป็นแค่พระเจ้าแห่งการอัศจรรย์เท่านั้น แต่พระองค์ยังมีแผนการและน้ำพระทัยดีเยี่ยมซ่อนอยู่ด้วย ในทุกๆการตอบคำอธิษฐาน ก็เพื่อจะอัปเกรดยกระดับคริสเตียนให้เติบโตขึ้น มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและส่งต่อพระพรไปสู่คนอื่นได้ สำหรับในคลิปนี้ผมจะเล่าต่อนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ในการเข้ากลุ่มก๊วนคริสเตียนคนไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตผม ที่พี่นนท์เรียกว่ากลุ่มเซลล์ หรือกลุ่มสามัคคีธรรมย่อย ผมรู้สึกว่าเป็นบรรยากาศที่ผ่อนคลาย สบายๆ ไม่เหมือนตอนไปโบสถ์ รู้สึกเหมือนเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งพี่นนท์ใช้คำว่าครอบครัวของพระเจ้า และสมาชิกในกลุ่มต่างก็เรียกหากันเป็นพี่เป็นน้องราวกับเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน เมื่อพี่จอยร้องบอกพี่นนท์กับผมว่าพี่น้องสมาชิกกลุ่มเซลล์มากันครบแล้ว พี่นนท์ก็คว้ามือผมเดินนำหน้ากลับมาที่บ้านของเขา กลิ่นหอมของขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาชาวใต้ ลอยมาแตะจมูกทันที พี่จอยกับลิต้ากำลังช่วยกันจัดโต๊ะอาหารที่มีกับข้าวและผักสดวางอยู่เต็มไปหมด ดูน่าทานมาก แล้วสมาชิกคนอื่นๆก็ทยอยมานั่งล้อมวงกัน พี่นนท์ทยอยแนะนำตัว แต่ละคนไปเรื่อยๆและแนะนำตัวผมว่าผมเป็นเจ้าของธุรกิจทัวร์และเน็ตคาเฟ่ที่ป่าตอง ยังไม่ได้เป็นคริสเตียน ส่วนลิต้าเป็นนักร้องชาวฟิลิปปินส์ เป็นคริสเตียนที่อยู่โบสถ์เดียวกันกับพี่นนท์แต่นมัสการพระเจ้ารอบค่ำแล้วพี่นนท์ก็แนะนำให้ผมรู้จักคู่สามีภรรยาคู่แรกก็คือคุณบอยและอ้อม อายุคุณบอยก็ไล่เลี่ยกับผมเขาทำธุรกิจขายวัสดุก่อสร้างในตัวเมืองภูเก็ต อีกคู่หนึ่งก็คือคุณเอกและปุ้ย เอกอายุน้อยกว่าผมนิดหน่อย เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งและอาหารใต้ในย่านกระทู้ และอีกคู่ก็คือน้องแม็ก อายุประมาณ25เป็นพนักงานโรงแรม และภรรยาของเขาชื่อน้องฝน เป็นพนักงานร้านนวดสปา คู่นี้เช่าทาวน์เฮาส์หลังเล็กๆในหมู่บ้านเดียวกันกับพี่นนท์ เรา10คนก็นั่งล้อมวงกันที่โต๊ะอาหารขนาดใหญ่บริเวณบ้านของพี่นนท์ อากาศก็เย็นสบายเพราะฝนเพิ่งจะหยุดตกมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกสุดในชีวิตผมที่ได้คลุกคลีกับพี่น้องคริสเตียนชาวไทย ในคืนนั้นเมื่อกลับถึงบ้านผมก็รีบจดบันทึกลงสมุดไดอารี่อย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าใครชื่ออะไรพูดคุยอะไรกันไว้บ้าง ผมจดเอาไว้หมด และเมื่อเอามาทบทวนดูผมจึง นำมาเล่าได้อย่างละเอียดในคลิปตอนนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มลงมือทานอาหารกัน พี่นนท์กับพี่จอยและทุกคนก็นั่งก้มหน้าอธิษฐาน คราวนี้ ผมก็พอจะเข้าใจแล้วว่าพวกเขาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้ากัน ผมก็เลยนั่งทำท่าอธิษฐานตามเขาไปด้วย แต่ปากก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่ฟังคนอื่นพูด เพราะตอนนั้นผมยังอธิษฐานไม่เป็นนะครับ ลิต้ามองมาที่ผมแล้วก็ยิ้มยิ้ม ราวกับดีใจที่ผมพยายามปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนใหม่คริสเตียนไม่ทำตัวขวางโลกแบบชาติ เมื่ออธิษฐานจบ ทุกคนก็พูดพร้อมกันว่า อาเมน ผมเองก็พูดเบาๆว่า สาธุ เพราะผมคิดว่าคงจะมีความหมายเหมือนกัน และตอนนั้นก็ยังติดนิสัยทำแบบชาวพุทธอยู่ แล้วคุณเอกก็เป็นคนแรกที่ตักน้ำยาแกงไตปลาราดบนขนมจีนในจานของเขา เขาร้องเบาๆว่า โอ้โหพี่จอย แกงไตปลาฝีมือพี่นี่ ผมชอบที่สุดเลยนะ รสเข้มข้น แต่ก็ไม่เผ็ดมาก วันนี้ลาภปากของผมแล้ว พี่จอยก็หัวเราะเสียงดังอย่างอารมณ์ดี บอกให้คุณเอกทานเยอะๆ ไม่ต้องเกรงใจ แล้วพี่นนท์ก็หันมาทางผมกับลิต้า เอ่ยปากชวนว่า คุณบิ๊กกับคุณลิต้าลองชิมนะ นี่เป็นน้ำยาของทางใต้แบบ original เคยทานไหมครับแกงไตปลา ลิต้าตาโต รีบควักกล้องดิจิตอล compact ตัวเล็กๆของเธอมาถ่ายรูปขนมจีนแกงไตปลาและชุดผักเครื่องเคียงหลากหลายชนิด พูดอย่างตื่นเต้นว่า ว้าว Mister Big look delicious เหมือนกับเธอไม่เคยกินมาก่อนนะครับ ผมถามพี่จอยแทนเลยว่า เผ็ดไหม พี่จอยตอบว่าก็นิดหน่อย ผมจึงตักมาลองราดขนมจีนจานผม แล้วก็ชิมดู ก็รู้สึกว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่ คงเป็นเพราะพี่จอยรู้ว่าผมกับลิต้าก็คงจะกินเผ็ดเผ็ดแบบ original ไม่ไหว จึงทำเผ็ดนิดเดียว ผมก็เลยบอกลิต้าว่า ลิต้า you ชิมดูนะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่เลย ลิต้ามองหน้าผมเหมือนจะถามว่า จริงเปล่า อย่าแกล้งกันนะ แล้วเธอก็ตักแกงไตปลามาราดขนมจีน แล้วก็ลองชิมดู เธอก็ทำหน้าอร่อยมาก ลองบอกว่า โอ้โห อร่อยจัง เผ็ดนิดหน่อย แต่ลิต้าทานได้ เธอกลืนคำแรกเสร็จ ก็พูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มว่า ปกติคนฟิลิปปินส์ก็จะไม่ทานเผ็ดเท่าไหร่ แต่มิสเตอร์บิ๊ก you เคยทาน Bicol Express ของฟิลิปปินส์ไหม รสชาติเผ็ดกว่านี้อีกนะ เอาไว้ว่างๆ เดี๋ยว I จะเข้าครัวทำให้ you ลองทานดูนะ ท่านผู้ฟังครับคำพูดสุดท้ายของเธอที่ว่าว่างๆ เธอจะเข้าครัวทำให้ผมทานดู มันก็ทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ ผมคิดในใจว่า สาวฟิลิปปินส์คงจะเป็นแม่บ้านที่น่ารักพอๆกับสาวไทย ผมคงจะมีโอกาสได้ลิ้มรสฝีมือทำกับข้าวของเธอ ดูว่าจะเป็นเสน่ห์ปลายจวักเหมือนสาวไทยหรือเปล่านะ แต่ในวินาทีนั้นเองผมก็นึกถึงโบลาขึ้นมา แววตาที่มุ่งมั่นและฉลาดสไตล์ working woman เวลาที่เธอนั่งคุยเรื่องงาน หรือท้าทายความคิดผมอย่างตรงไปตรงมา มันเป็นความรู้สึกที่น่าประทับใจ และเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมุ่งมั่นกับธุรกิจแบบ เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ คือคนหนึ่งก็เป็นความสบายใจง่ายๆ เป็นธรรมชาติแบบชิลๆ แต่อีกคนก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้อยากจะทะยานไปข้างหน้า แต่อย่างไรก็ตาม ทั้งสองสาวนี้ต่างก็ไม่ใช่คนไทย หรือว่าพระเจ้าก็แค่นำเธอสองคนเข้ามาในชีวิตผม เพื่อชักนำผมให้มารู้จักกับพระองค์เท่านั้นหรือเปล่านะ แล้วบังเอิญผมก็เหลือบไปเห็นพี่จอยตักแกงไตปลาเติมใส่จานให้พี่นนท์ และพี่นนท์ก็รินน้ำมะตูมให้พี่จอยอีกจนเต็มแก้ว ทั้งสองก็สบตายิ้มให้กันอย่างมีความสุข มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้ว่า แล้วผู้ชายอย่างผมล่ะ ต้องการคู่ชีวิตแบบไหนกันแน่ ก็คงจะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะบอกผมได้อย่างชัดเจน กำลังคิดอะไรเพลินๆไปไกล น้องแม็กชายหนุ่มอายุประมาณ 25 อายุน้อยที่สุดในกลุ่มก็กินไปถามพี่นนท์ไปว่า พี่นนท์ครับ ผมรบกวนขอถามหน่อยนะครับ คืองี้นะครับ เรื่องคุณแม่ของผมจำได้ไหมครับ เมื่อ 5 เดือนก่อนที่พี่นนท์พา Pastor จอห์นไปเยี่ยมที่บ้านผม แล้วก็พอดีคุณแม่ผมป่วยเป็นเบาหวาน แล้ว Pastor จอห์นก็วางมืออธิษฐานเผื่อแม่ผม วันรุ่งขึ้นแม่ผมไปตรวจน้ำตาลในเลือด ปรากฏว่าอัศจรรย์มากเลยครับ ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงมาเป็นปกติเลย ผมยังตื่นเต้นมากเลยในตอนนั้น แล้วก็ได้มาเล่าให้พี่ฟัง พี่จำได้ไหมครับ พี่นนท์ก็พยักหน้าแล้วก็ร้องอ๋อตอบกลับไปว่าจำได้จำได้ คุณแม่น้องแม็กที่ท่านบ่นว่ามักจะลุกมาฉี่บ่อยตอนกลางคืน แล้วก็เหนื่อยอ่อนเพลียง่าย ตาพร่ามัวด้วยใช่ไหม ขอบคุณพระเจ้านะ ที่คุณแม่ก็หายจากเบาหวานแล้ว ผมรู้สึกแปลกใจคิดในใจว่า เอ๊ะ พระเจ้ารักษาโรคเบาหวานได้ด้วยเหรอ จริงหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้น่าจะเชิญมิชชันนารีร่างใหญ่ชาวอังกฤษที่ชื่อจอห์นให้ไปโรงพยาบาลทุกวัน จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระหมออีกทางหนึ่ง ผมก็คิดแบบชาวพุทธสมัยนั้นนะครับ แล้วน้องแม็กก็ยิ้มนิดนึงพูดขึ้นว่า แต่พี่นนท์ครับ ปัญหามันก็คือปรากฏว่าเมื่อไม่กี่วันมานี้ คุณแม่ผมก็กลับมามีอาการเหมือนเดิมอีกแล้วครับ ลุกมาฉี่กลางดึกหลายรอบ ตาก็พร่ามัว อ่อนเพลียง่าย เหมือนตอน 5 เดือนก่อนเป๊ะเลย ผมก็เลยพาแม่ไปตรวจเลือด ปรากฏว่าค่าน้ำตาลมันก็ขึ้นมาเกือบ300อีกแล้วครับ ผมงงมาก มันเป็นเพราะอะไรครับพี่ หรือว่าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าอยู่ได้ไม่นาน หายป่วยได้ไม่กี่เดือน ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก ผมฟังน้องแม็กพูดแล้วก็คล้อยตามเขา คิดในใจว่า เอ สงสัยพลังอำนาจของพระเจ้า คงจะมีวันหมดอายุ expire หรือเปล่านะ แบบนี้ก็ต้องเชิญ Pastor จอห์นไปที่บ้านแล้วก็วางมืออธิษฐานให้ใหม่อีกละสิ ถ้าเป็นแบบนี้มิชชันนารีคนนี้ก็คงจะมีงานเยอะตลอดแน่ เพราะฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าหมดอายุ expire ไปปั๊บก็ต้องไปวางมืออธิษฐานให้อีกเรื่อยๆ เพราะว่าฤทธิ์อำนาจอาจจะเสื่อมลงไป คือตอนนั้นผมก็คิดแบบชาวพุทธนะครับ ทุกคนบนโต๊ะหยุดกินขนมจีนไตปลาชั่วครู่ราวกับนัดกันไว้ ต่างก็หันมามองหน้าพี่นนท์อยากรู้คำตอบว่าเขาจะตอบอย่างไร ลิต้าทำท่าอยากจะพูด แต่เธอก็หยุดตัวเองไว้ และรอให้พี่นนท์เป็นคนตอบ แล้วพี่นนท์ก็ยิ้มขึ้นมา ใช้ความคิดนิดนึง แล้วเขาก็ตอบกับน้องแม็กว่า อ๋อ พี่เข้าใจแล้วที่นนท์พูดถึงคุณแม่ แล้วเขาก็หยุดนิดนึง แล้วก็พูดต่อว่า คืออย่างนี้นะน้องแม็ก พระเจ้าก็มีวิธีของพระองค์ พระองค์รักษาโรคเบาหวานให้แม่น้องแม็กเมื่อ 5 เดือนก่อน โดยการวางมืออธิษฐาน จาก Pastor จอห์น นั่นก็เป็นพระคุณพระเจ้าที่ให้เปล่าๆ แก่ผู้ที่กำลังเดือดร้อนและแสวงหาพระองค์ แต่การหายโรคในครั้งนั้น มันเป็นเหมือนการรีเซ็ตร่างกายใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่ แล้วพี่นนท์ก็หยุดนิดหนึ่ง กวาดสายตามองทุกคนแล้วจึงพูดต่อว่า แต่ว่าเมื่อหายโรคแล้ว พระเจ้าก็ต้องการให้ผู้ที่หายโรคนั้น รู้จักเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบร่างกายตัวเองด้วย โดยการระมัดระวังและมีวินัยในการกินการนอนดูแลสุขภาพตัวเอง ซึ่งพระคัมภีร์เรียกว่าเป็นการอารักขาดูแลสิ่งที่พระเจ้าให้เรามา ร่างกายของเราก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าให้มา เราจึงต้องเอาใจใส่ดูแลอย่างดีที่สุด ลิต้าก็ยิ้มขึ้นแล้วก็พยักหน้าพูดเบาๆว่าอาเมน มันก็เป็นการแสดงถึงการเห็นด้วยนะครับ ผมมองหน้าลิต้าแล้วก็แหย่เธอเล่นโดยพูดกระซิบกับเธอว่าสาธุสาธุ ลิต้าก็ควักค้อนควับแอบตีแขนผมเบาๆ ส่วนพี่จอยก็รินน้ำมะตูมใส่แก้วให้พี่นนท์ พี่นนท์จิบน้ำมะตูมนิดนึงแล้วก็พูดต่อว่า ในกรณีคุณแม่ของน้องแม็กเป็นเบาหวาน โรคนี้จัดเป็นโรคเรื้อรัง สาเหตุเกิดจากการกินอาหารประเภทแป้งและน้ำตาลมากเกินไป มันจึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ก็เลยลุกมาฉี่บ่อย บางคนอาจจะเป็นแผลหายช้าอ่อนเพลียง่าย คุณแม่น้องแม็กชอบกินอาหารประเภทไหนล่ะครับ แม็กก็คิดนิดนึงแล้วก็ตอบว่า คุณแม่จะชอบกินข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำมาก ไม่เคยกินข้าวสวยข้าวเจ้าเลย และถ้าเป็นฤดูมะม่วง แกก็จะชอบกินข้าวเหนียวมะม่วง พอฤดูทุเรียน แกก็จะกินข้าวเหนียวทุเรียน กินกาแฟก็ใส่นมข้นหวานตาหมีหลายช้อน เอกก็รีบพูดขึ้นว่า โอ้ อาหารพวกนี้มันก็มีแต่แป้งและน้ำตาลทั้งนั้นเลยนี่ แม็กบอกว่า ผมก็ไม่รู้นะครับ ผมเองก็ชอบกินตามแม่เหมือนกัน แต่ว่าทำไมผมไม่เห็นเป็นอะไรเหมือนคุณแม่ผม พี่นนท์มองหน้าน้องแม็กแล้วก็ตอบว่า มันก็เป็นเพราะน้องยังอายุน้อย อายุเพิ่งจะ 25 ตับอ่อนยังผลิตอินซูลินได้ดี และออกกำลังกายอยู่เสมอ เบาหวานมันจึงยังไม่กำเริบ แต่คุณแม่น้องแม็กอายุมากแล้ว ทานแต่แป้งและน้ำตาลสะสมมานาน มันก็เลยมาออกอาการเอาในตอนนี้ คือผมก็มารู้ทีหลังว่าพี่นนท์แกเรียนจบด้าน food science นะครับ แกก็เลยมาทำธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่ม แกก็เลยมีความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารดีนะครับ แล้วน้องแม็กก็ถามต่อ ผมจะขอให้พี่ช่วยเชิญ Pastor จอห์นไปวางมืออธิษฐานเผื่อคุณแม่ของผมอีกได้ไหมครับ พี่นนท์ก็ตอบยิ้มยิ้มว่าได้สิแม็ก สมาชิกทุกคนในโบสถ์ก็เหมือนพี่น้องในครอบครัวเดียวกัน ในกลุ่มเซลล์เราใครมีปัญหาอะไร ถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่โต พี่เองก็จะไปเยี่ยมและจะวางมืออธิษฐานเผื่อให้ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่เกินกำลังของพี่ พี่ก็จะเชิญ Pastor จอห์นไปเยี่ยมด้วยอีกคน ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวพี่จะนัด Pastor จอห์นไว้ให้ นัดได้วันไหนก็จะบอกน้องแม็กทันทีนะ ผมฟังพี่นนท์พูดแล้วก็รู้สึกว่า เออนะ ดีจังเลย พี่นนท์ช่างมีน้ำใจที่สละเวลาทำธุรกิจของเขาออกไปเยี่ยมเยียนคนในกลุ่มเซลล์ ทั้งที่ก็ไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรกับใคร เขาก็คงทำด้วยใจรักจริงๆ ผมรีบถามพี่นนท์ว่า พี่นนท์ครับ ถ้าฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าหมดอายุ expire พี่กับ Pastor จอห์นก็จะไม่ลำบากแย่หรอครับ ที่จะต้องวน loop กลับไปวางมืออธิษฐานให้คุณแม่น้องแม็กทุกๆ 5 เดือน แล้วผมก็สังเกตเห็นพี่จอยกับลิต้าพยายามกลั้นหัวเราะ และคนอื่นๆก็ยิ้มยิ้ม ผมก็เลยสงสัยว่าผมคงจะพูดผิดอะไรไปหรือเปล่า แต่พูดไปแล้วทำไงได้ ก็ผมมันคนขี้สงสัย ถ้าไม่รู้อะไรผมก็จะถามแหลก จนกว่าจะรู้ชัดเจนตามภาษาวิศวกรเก่านะครับ แล้วพี่นนท์ก็มองหน้าผม กวาดสายตาไปมองทุกคนที่นั่งล้อมวงกันอยู่ ไม่ได้ตอบคำถามผม แต่หันไปสบตาแม็ก ตอบด้วยน้ำเสียงอบอุ่นว่า คืออย่างนี้นะแม็ก พี่และกลุ่มเซลล์ของเรา และผู้นำคริสตจักรของเรา เต็มใจที่จะไปเยี่ยมคุณแม่ของแม็กได้เสมอ เพราะเราห่วงใยทุกคน แต่ว่าในขณะเดียวกัน พี่ก็อยากจะหนุนใจน้องแม็กให้ช่วยแนะนำคุณแม่ของน้องด้วยนะ ว่าโรคเบาหวานมันเป็นโรคเรื้อรัง ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ารักษาได้แน่ แต่ว่าถ้าหายแล้ว คุณแม่ยังมีพฤติกรรมกินอาหารที่ประกอบด้วยแป้งและน้ำตาลเยอะเหมือนเดิม โรคเก่ามันก็จะกลับมากำเริบได้อีกเหมือนเดิมนะครับ น้องแม็กกับน้องฝน คงจะต้องคอยช่วยเอาใจใส่ดูแลเรื่องอาหารการกินให้ท่านมากหน่อยนะครับ อย่าปล่อยให้ทานแป้งและน้ำตาลเยอะเหมือนเดิมอีก น้องแม็กก็พยักหน้าด้วยสีหน้าเข้าใจแล้ว ผมเองก็พยักหน้าเข้าใจตามไปด้วย อ้อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันไม่ใช่ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า expire ภายใน 5 เดือน หรือฤทธิ์อำนาจพระเจ้าเจือจางลง จนต้องมาคอยรับฤทธิ์อำนาจใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่ว่าการอัศจรรย์ครั้งแรกที่หายโรคนั้น มันเป็นการรีเซ็ตให้เริ่มต้นใหม่ จากนั้นเราก็ต้องร่วมมือกับพระเจ้าในการรับผิดชอบดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย ตามที่พี่นนท์ใช้คำว่าผู้อารักขาที่ดี แล้วผมก็มารู้ทีหลังว่า เวลานั้นน้องแม็กกับน้องฝนก็เพิ่งจะเป็นผู้เชื่อใหม่ มารับเชื่อก็เพราะได้เห็นการอัศจรรย์ที่แม่เขาหายป่วยจากเบาหวาน และ น้องแม็กทำงานสตาฟโรงแรมก็กำลังมีปัญหา น้องฝนทำงานร้านนวดสปา ก็กำลังมีปัญหาเหมือนกัน ทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนบ้านใกล้ๆพี่นนท์ วันหนึ่ง พี่จอยเดินเล่นแถวสวนสาธารณะในหมู่บ้าน แล้วก็เห็นน้องแม็กกับน้องฝนนั่งร้องไห้กัน จึงเข้าไปถาม แล้วก็เลยชวนมานั่งคุยที่บ้าน พี่นนท์จึงได้ประกาศข่าวประเสริฐ และทั้งคู่ก็ได้รับเชื่อ แต่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพระเจ้า พี่นนท์ก็เลยชวนมาเข้าร่วมกลุ่มเซลล์นี่เอง มาถึงตรงนี้ บอยและอ้อมที่นั่งเงียบอยู่นาน อ้อมก็สะกิดให้บอยพูดอะไรบางอย่าง บอยจึงพูดขึ้นว่า พี่นนท์ครับ พี่นนท์พูดถูกมากเลยนะครับ มันก็เหมือนกับเรื่องการเงินของผมกับอ้อมเลย คือเมื่อก่อนเราเป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะมาก แล้วมาเข้ากลุ่มเซลล์ พี่นนท์ก็ช่วยอธิษฐานเผื่อ พระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐาน จู่ๆพวกเราก็มีลูกค้ารายใหญ่มาเหมาซื้อวัสดุก่อสร้างจากร้านเรา ทั้งๆที่ตอนนั้นเศรษฐกิจก็ซบเซา จนพวกเราปลดหนี้บัตรเครดิตได้หมดอย่างอัศจรรย์มาก แต่หลังจากนั้นพวกเราสองคนก็สละเวลาพยายามมาเข้ากลุ่มเซลล์ ผ่านมาได้ปีหนึ่งแล้ว พวกเราก็ได้เรียนรู้หลักการจากคัมภีร์ไบเบิลที่ได้คุยกันในกลุ่มเซลล์ของเราว่า ตัวเราเองก็ต้องมีความรับผิดชอบในการมีวินัยบริหารเงินทองของเราด้วย ไม่ใช่พอหมดหนี้แล้ว แล้วก็ไปก่อหนี้ใหม่อีก แล้วก็มาให้พี่อธิษฐานเผื่อแบบวนลูปอีก แต่ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ผมกับอ้อมก็เลยจับมือกัน ตัดสินใจแน่วแน่ที่จะยกเลิกบัตรเครดิตทุกใบ แล้วก็ใช้แต่เงินสด หลังจากนั้นพวกเราก็ไม่เคยกลับไปเป็นหนี้อีกเลยครับ แบบที่พี่นนท์พูดว่าเราต้องอารักขาทุกสิ่งที่พระเจ้าให้เรามาอย่างดีที่สุด โดยอธิษฐานขอสติปัญญาจากพระเจ้า ผมก็นั่งฟังสามีภรรยาคู่นี้เล่าถึงอดีตของพวกเขาแล้ว ผมก็ถึงบางอ้อขึ้นมาทันที ร้องยูเลคายูเลคาในใจอีกครั้ง ผลค้นพบอีกเรื่องหนึ่งแล้ว พระเจ้าองค์นี้ทำงานกับเราแบบนี้นี่เอง ไม่ใช่แบบมูเตลู ผมจึงถามย้ำความเข้าใจกับพี่นนท์ให้แน่ใจอีกว่า พี่นนท์ครับ ผมพอจะเข้าใจแล้ว แสดงว่าพระคุณของพระเจ้าในการรักษาโรคหรือช่วยปลดหนี้ มันก็คล้ายๆกับรีเซ็ตหรือให้โอกาสเริ่มต้นใหม่ แต่หลังจากนั้นตัวเราก็ต้องมีความรับผิดชอบ ที่จะเรียนรู้หลักการจากคัมภีร์ไบเบิลใช่ไหมครับ ว่าจะดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องด้วยสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าอย่างไร ใช่ไหมครับ และพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ยังย้อนกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ แล้วพอมีปัญหาก็มาให้พระเจ้าช่วยแก้ไขวนลูปอยู่ล่ำไป คริสเตียนจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ พี่นนท์กับพี่จอยและลิต้าสบตากันแล้วก็ตบมือพร้อมกัน ลิต้าพูดขึ้นว่า มิสเตอร์บิ๊ก you เข้าใจอะไรเร็วจัง you เริ่มเข้าใจวิธีทำงานของพระเจ้ามากขึ้นแล้วนะ เห็นไหมล่ะ มาเข้ากลุ่มเซลล์บ่อยๆ you ก็จะค่อยๆหายสงสัย แล้ว I จะรอวันหนึ่งที่ you เปิดใจต่อพระเยซู I ก็จะดีใจมากๆเลย ผมยิ้มให้กับลิต้าอย่างมีความสุข เธอชอบพูดบ่อยๆว่า เธอจะดีใจมากๆ ถ้าวันไหนผมเปิดใจรับเชื่อพระเยซู ผมก็รู้สึกถึงความปรารถนาดีของเธอ จึงอยากจะตอบแทนเธอที่ดีกับผมมาตลอด ผมอยากจะเห็นเธอมีเพื่อนมากขึ้น จะได้ไม่โดดเดี่ยวในภูเก็ต บางทีถ้าเธอได้มาเข้ากลุ่มเซลล์นี้ทุกๆสัปดาห์ในทุกวันพฤหัส ก็อาจจะทำให้เธอได้มีเพื่อนคริสเตียนใหม่ๆ เพิ่มขึ้น มันก็จะเป็นผลดีต่อสาวต่างชาติที่ห่างบ้านห่างเมืองมาไกล ผมจึงตอบเธอไปว่า โอเค ลิต้า เอาอย่างนี้ดีไหม ถ้างั้นเราสองคนก็มาเข้ากลุ่มเซลล์นี้กันทุกวันพฤหัสเลย ดีลไหม I จะอาสาขับรถรับส่งให้เอง แล้ววันไหนที่ I หมดเรื่องสงสัยแล้ว I ก็จะบอก you เป็นคนแรกว่าต้องการรับเชื่อพระเยซู ลิต้ายิ้มแก้มปริ เธอพูดว่า โอเค deal you สัญญาแล้วนะ จะรับส่ง I มาเข้ากลุ่มเซลล์ด้วยกันทุกวันทุกพฤหัส ห้ามเบี้ยวนะ ถ้า you เบี้ยว I จะฟ้องพระบิดา แล้วทุกคนก็หัวเราะลั่น พี่นนท์หันมามองหน้าผมแล้วก็พูดว่า บ้านนี้ยินดีต้อนรับเสมอนะคุณบิ๊ก วันไหนว่างๆ ก็มานั่งเล่นคุยกันก็ได้ทุกเมื่อ ยังไม่รับเชื่อพระเยซูก็ไม่เป็นไร เอาไว้วันไหนที่คุณบิ๊กพร้อมที่สุด วันนั้นพวกเราในกลุ่มก็จะเลี้ยงฉลองดินเนอร์ให้เป็นพิเศษเลยนะครับ พี่จอยมองหน้าลิต้าแล้วก็แซวเล่นว่า ลิต้า you อย่าให้คุณบิ๊กคลาดสายตาเลยนะ พอถึงวันพฤหัสปั๊บก็รีบทวงสัญญาเลยนะ แล้วทุกคนก็หัวเราะครืนกันอีก ผมรู้สึกบรรยากาศครื้นเครงดีจัง ทุกคนเป็นกันเอง และก็เป็นห่วงเป็นใยกันราวกับเป็นพี่น้องกัน ตอนนี้ผมก็รู้สึกสบายใจหายห่วง คิดในใจว่าดีจัง จะได้เป็นการพาลิต้ามาเข้ากลุ่มคริสเตียน เธอก็จะได้ไม่โดดเดี่ยวบนเกาะนี้ ผมเองก็จะได้มีเพื่อนใหม่ก๊วนคริสเตียนคนไทยหลายๆคนไปด้วย ดูเหมือนพระเจ้ากำลังทำอะไรกับชีวิตผมอยู่ และกำลังทำต่อไปเรื่อยๆ พระเจ้าคงอยากจะเร่งให้ผมหายสงสัยในพระองค์สละมั้ง วันอาทิตย์ผมก็ต้องไปโบสถ์อินเตอร์รอบค่ำ วันพฤหัสก็ต้องเข้ากลุ่มเซลล์คริสเตียนคนไทย ผมรู้สึกราวกับว่า ในขณะที่ผมขี้สงสัย อยากรู้ว่าพระองค์เป็นใครกันแน่ พระองค์เองก็กำลังร้อยเรียงสถานการณ์ ชักนำให้ผมได้เข้ามารู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ มันน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับ เมื่ออิ่มท้องกันทุกคนแล้ว พี่นนท์ก็เชิญพวกเราเข้าไปในบ้าน เพื่อเตรียมเริ่มประชุมกลุ่มเซลล์กัน เอกเจ้าของร้านอาหารชาวใต้ ก็แอบเข้ามากระซิบข้างหูผมว่า คุณบิ๊กกับคุณลิต้าเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ เหมาะสมกันมากเลยนะครับ ผมหยุดเดินกึกเลยทันทีนะครับ รีบหันมาตอบคุณเอกเบาๆว่า เปล่าครับ พอดีผมไปเข้าโบสถ์อินเตอร์รอบค่ำ ก็เลยรู้จักกันเฉยๆครับ เอกก็ยิ้มแล้วก็พูดเบาๆว่า คุณบิ๊กครับ ก็จีบเลยสิครับ ดูน่ารักดีออกนะ เห็นสนิทสนมกับคุณบิ๊กดี สาวฟิลิปปินส์ก็ take care ดีอยู่นะครับ ผมเห็นลิต้ามองมาทางเราด้วยแววตาสงสัย เห็นเราสองคนหยุดเดินเข้าบ้านแล้วกระซิบกระซาบกัน เธอจึงเข้ามาถามว่า คุยอะไรกันหนุ่มๆ บอกหน่อย อยากรู้เหมือนกันนะ ผมกับเอกก็สบตากัน แล้วผมก็รีบตอบกลับไปว่า เปล่า ไม่มีอะไร เอกแค่มาถามผมว่าลิต้าเป็นคนฟิลิปปินส์หรือเปล่า สวยน่ารักเหมือนสาวไทยเลย ลิต้าก็มองหน้าเอกแล้วก็มองหน้าผม ยิ้มแก้มปริ แต่ก็ค้อนใส่ผมทำนองว่าพูดจริงหรือเปล่า ผมกับเอกก็หัวเราะกัน แล้วก็พากันเดินเข้าบ้าน เพื่อเตรียมร่วมประชุมกลุ่มสามัคคีธรรมย่อย หรือที่พี่นนท์ใช้คำว่ากลุ่มเซลล์ เรื่องราวในกลุ่มเซลล์จะเป็นอย่างไรต่อไป เกิดอะไรขึ้นกับผม ซึ่งเป็นชาวพุทธ และล้อมรอบไปด้วยคริสเตียนชาวไทย 8 คน และคริสเตียนฟิลิปปินส์ 1 คน พระเจ้าจะเปิดเผยให้ผมรู้จักพระองค์มากขึ้นอีกในแง่มุมไหน และผมจะได้คำตอบที่ผมสงสัยในอีกหลายๆเรื่องหรือไม่อย่างไร ชีวิตผมจะเปลี่ยนไปอย่างไร อย่าพลาดกดกระดิ่งกดติดตามตอนต่อไปไว้นะครับ สวัสดีครับ